บายดีสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเอื้อ Channel นะครับ มื้อนี้กะ บ่าวน้ำสิพาทุกคนมาหา หน่อไม้เนาะเพราะว่าอันอยากกินแกงหน่อไม้แต่ว่า อันบ่ได้เกี่ยวข้าวดอกให้พ่อกับแม่เกี่ยวท่าไปก่อนเนาะเพราะว่า บ่าวน้ำสิลงมาหา หน่อไม้แกงก่อนเพราะอยากกินแกงหน่อไม้เนาะ มาติดตามชมนำกันเลยว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ จะเป็น กอหน่อไม้ที่เฮาสิมาหามื้อนี้เนาะ ก็มีแต่บอนเขาหาเนาะ มาทุกคนหาแหนงหน่อไม้นำกัน เฮาสิมาหาแหน่หน่อไม้ สิมาหาสะเบิกทางนี้ก่อนเนาะ เพราะว่า ถือว่าเห็นบอนเขาเอาอยู่ซะดอก อืม ค่อยเลย ค่อยเลยมาซะเบิ่งนี่ เห็นแต่กระตูกระเตามันเด็ก นี่ ก็ง่ายอยู่ได หน่อหนึ่ง หน่อหนึ่งหรือสองหน่อบ่จัก มีดก็บ่ได้เอามาเนาะ ผู้ที่สับยะ นี่ โอ้ยหน่อไม้คือแข็งแท้วะ หน่อไม้แม่งบ่จัก หน่อไม้แม่งอีหลีโอ้เสียดายเด้ มันแน่นเป็นแมง แมงกะยายามนี้หากินยาก เอาคือเก่า ตาตูดตัวนั้นก็ยังน้อยอยู่ นอนนี่แนด หามึงดู เธอได้อีก บ่มีไปหาทางใหม่ก่อน และแล้วเราก็มาเจออีกตัวนี้ มันสิได้อยู่บ่นี่ นี่ไง ได้มาแล้วหนึ่งหน่อ เห็นน้ำก่อยบ่สุดเจ้า ตัวนี้มันเอาได้หรือบ่ สิเอาได้หรือบ่ตัวนี้ นี่คือหน่อไม้ธรรมชาติ อุ้ย สับยากแท้วะ อืม โอ้ยได้แต่เขิงเดียว ไม่ได้ มา มาขุดเบิ่งอันนี้นี่ เห็นบ่ทุกคน ครับยามนี่ มายามนี้เฮาสิหาขุดเอาตามหน่อมันตาม ตามดินเนาะ มันสิคือหน่อนางดินนี่แหละ นี่เด้นี่ นี่ หืม อ่อนๆ มีหน่อสอนบ่ บ่มี ยันว่ามีหน่อสอน ทุกคนเห็นบ่นี่ นี่ ได้อีกแล้ว ไปหาทางใหม่ เลาะหาต่อ หลังจากออกมาในหันแล้ว มันก็บ่ค่อยมีปานใดเนาะ มันยังแห้งแล้งกันละ โอ้ ทุกคนเห็นไหมทุกคน นี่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  นี่ตั้งเขาโมกอยู่ เบิ่งบ่อน้ำแปลงบอนก่อน มา ทุกคนเห็นคือบ่อน้ำบ่อนี่นี่ นี่ หน่อใหญ่ๆงามๆเลยนี่นี่ อือหือ แปลงบอนก่อน นี่ เห็นบ่เห็นบ่ นี่ นี่คือหน่อไม้ธรรมชาติเด้อ บ่แม่นหน่อไม้อันเลี้ยง อืม คักอีหลี ปาด นี่ หน่อใหญ่ๆ ดูดู บังหน้าฉัน หน่อใหญ่อีหลี หน่อเดียวกันนี้ก็พอกินเลยเนาะ หาสิหาทางใดต่ออีก ต้องมีอีกสิ นี่เห็นอีกแล้ว เห็นแล้วทุกคนเห็นอีกแล้ว เบิกก่อนเบิกก่อน นี่นี่ เห็นแล้วนี่ อืม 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 นี่ เป็นจังใดนี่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  เป็นแหนงหน่อไม้ หน่อไม้หน่อไม้ หืม รับอีหยัง นี่ โอ้ยังน้อยอยู่ ไว้มาเอามือหน้า ทุกคนเห็นคือคอยบอ นี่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  โอ้ยมันไกลโพดนี่นี่ นี่ น้อยใหญ่น้อยใหญ่ เห็นแต่ปลายมัน นี่ เดี๋ยวค่อยสิซับเอาก่อน ค่อยสิมาซับเอาก่อนว่าสิได้ สิซับเอา มันหลบหลีกตาคนกัน นี่ นี่ โอ้ย ว้าวว้าวว้าว นี่คือหนอที่สอง หนอที่สองของก่อเลยเนาะ เมื่อกี้ กี้นี้เราได้หนอนี้ ตัวที่สองเราได้หนอนี้ ซ้ำนี้ก็พอแกงแล้ว แต่กะ บ่หาบ่ได้ยาเด้อหาอีก คัน คันได้หลายเฮาก็เอาอัน ไปต้มนึ่งหมกเนาะหมกกินแซ่บ ไปหาทางอื่นอีก หาทางใด เดี๋ยวสิกลับไปเบิ่งข้างหลังทางนั้นเนาะ มา บ่น้ำเห็นอีแล้วบ่น้ำสิมาขุดเลย เห็นบ่เนาะ ขุดแยงเนาะมา ตัวนี้ก็งามอยู่ เห็นบ่นะ น้องงามๆ อือหือ โอ้ย ได้มาแล้วอีกหน่อหนึ่ง เมื่อย หาซองเบิ่งต่อ เห็นแล้วนอนทางนั้น ไปซับทางนั้นก่อน เป็นแมงอีกละ นี่เป็นหน่อไม้แมง หมดแล้วไปเบิ่งกอข้างหลังเนาะ มีแต่ตาเต้าน้อยมันเนาะทางนี้ นี่ แต่ว่าบ่น้ำสิป่าไปก่อนมันยังน้อยอยู่ หาทางใหม่ อุ้ยอุ้ย มันบริสุมจากดีเด้อ ดินแห้งแข็งๆอยู่ แถวนี้นะ มักหน่อไม้มันโป่งขึ้นได้จังใดกับบรู อันนี้ก็จะเป็นข้าวอีกหน้าธงหนึ่งเนาะของบ่าวน้ำ ที่ เฮ็ดคือธงนี้ธงเป็นธงที่สอง ว้า อุ้ยเกือบขาด เกือบขาดเป็นที่เรียบร้อย ได้แทงเข้าอีกแล้วเกือบเบาเอือน ไปทางนั้น เริ่ม แก้ไปแล้ว ส่วนตัวนี้ที่ โอ้มันแห้งไปแล้วน้ำนี่พอดี พอดีดูดเข้าก็ได้ โอ้ มีแต่หงใหญ่ๆงามๆ นี่คือมาผลสรุปหน่อไม้ของเราวันนี้ นี่ ก็ได้หลายอยู่เนาะ พออยู่พอกิน นี่ สองหน่อนี่ก็พอแกงแล้ว แล้วก็สิมีทั้งในกระต้านี่อีกนี่ เต็มอยู่ บ่นำบ่คิดว่าสิได้ได้นี่นะคำแต่ว่าอัน เขาเจ้าก็หาอยู่ซุมื้อซุมื้อก็คิดว่าอันคือช่วงเรามีได้เนาะ พัดมาหาเบิ่งแล้วพัดได้อยู่ ทางหลังนี่ก็สิเป็นข้าวของบ่อนำเองเนาะเพราะว่าอีกจักทิศหนึ่งสองทิศบ่อันบ่ฮอดทิศก็ สิได้เกี่ยวแล้วเนาะ เพราะว่าอันเพิ่นยัง ปิดสงกรานต์เนาะขนส่งเพิ่นสิซื้อข้าวนะ แล้วสงกรานต์นี้เพิ่นสิเปิดรับซื้อข้าวแล้วก็ พอเขาบ่ได้เพิ่นก็สิมาดูดแล้วก็ขายไปเลยเนาะเพราะว่าเรา ขี้คร้านตาก ที่เกี่ยวนะคือเกี่ยวไว้กินเด้อ บ่แม่นว่าสิไปเกี่ยวเบิดไร่ใหญ่ๆนะบ่บ่เกี่ยวขี้คร้าน ไปทุกคนไปพ้อกันอยู่เถียงเนาะเราสิไปปอกหน่อไม้ต้มก่อน มา มาสรุปหน่อไม้กันว่าเราได้เยอะไหมนี่หนึ่งหน่อ สองหน่อ แล้วก็เยอะพวกนี้เนาะ ว้าวได้เยอะอยู่นะ นี่ไงหน่อไม้ของเราวันนี้ เห็นบ่ทุกคน นี่คือผลสรุปหน่อไม้เนาะที่หาวันนี้ บะนำกัดสิได้เปาะบะนำกัดสิปอกต้มใบท่าเนาะ เดี๋ยวคุณพ่อให้คุณแม่แกงเนาะมื้อนี้ โอเคจ้าทุกคนคลิปนี้ก็ หลังจากที่บ่าวนำมาแต่หาหน่อไม้ก็ สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ซับนี้ก่อนเนาะเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไปแล้วจ้าสบายดีสวัสดีครับฝากติดตามด้วยนะครับช่องบ่าวเอื้อ Channel ครับไปแล้วจ้าบ๊ายบาย